อ่ะสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะไปล่าสัตว์อีกหนึ่งตัวเนาะ เป็นไอตัวคันคานตัวเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวดูชื่อก่อน จำชื่อมันไม่ได้นะครับ ตอนนี้พี่มีธนูแล้ว โอเค มันจะอยู่แถวๆริมน้ำ หาไม่ยากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้าไอ้เค โอ้โหเจ้าโอ้โหโดนกัดเลย เฮ้ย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  หนีก่อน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  โอ้โห ยิงซะ มันมาใกล้แล้ว หลบก่อน ขึ้นที่สูง เอาก้อนหินก้อนนี้แหละ อึ๊บ โดด โอเค โอเค มันติดหินก้อนนู้นนะครับ ยิงไป ไม่โดนนะ เอา โผล่มาสิ มาแล้ว มาแล้ว โอเค โอเค ไม่โดนนะ โอเค เฮ้ย โอเค โอ้โห ไอ้คอมปี้ อือหือ มาอีก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มันก็ โอ้โห ใกล้ถึงแล้ว โดนไป โดนนะ โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เกือบตุย เกือบตุย โอ้โห กระดูกหักเลยเรา สับเนื้อก่อน สับเนื้อ เก็บของ อือหือ เกือบตุยเลย กระดูกหักเลย สับเนื้อไป โอ้โห เกือบตุย เจ้าซาโก้ โอเค ได้ของนะ อ่า กระเป๋า โอเค เก็บของมา นี่เจอแล้ว เจอแล้ว ไอ้ตัวนี้นะ ที่พี่จะจับ มันเหมือนมีอะไรอยู่ มีไหม โอ้ย เกือบตุยอ่ะ เมื่อกี้เจอเจ้าซาโก้ โผล่มาข้างๆ โอเค เราต้องให้แบบ passive นะครับ อ้าว ไอ้คอมปี้มาอีกแล้ว นี่ นี่ คอมปี้ไปนอนซะ โอเค เรียบร้อย โอเค เราจะต้องให้อาหารเขาแบบ passive เนาะ ต้องเอาอาหารมาไว้ที่ช่อง hotkey นะครับ ก็เอานี่ละกัน ก็ให้เลย โอเค เดี๋ยวก็รอมันหิวนะ ถ้ามันหิวสัญลักษณ์บนหัวก็จะขึ้นสีเหลืองนะ เราก็สามารถที่จะให้อีกทีได้นะครับ โอเค อันนี้ง่าย จับง่ายนะครับ เจ้า LYSTROSAURUS นะครับ โอเค ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มัน มีประโยชน์ยังไงเนาะเห็นเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม รอบๆชายหาด เดี๋ยวขอกินน้ำหน่อย โอ้โหแต่เมื่อกี้ตื่นเต้นเลยเจอเจ้าซาโก้บุกมาข้างๆอ่านี่มันหิวอีกแล้วนะครับสามารถป้อนได้อีก โอเค เดี๋ยวเราก็รอมันหิวเลย อ่าตอนนี้ก็ใกล้จะจับได้เต็มที่แล้วนะครับพี่ก็เปลี่ยนเจ้าเบอร์รี่มา เหลืออีกมัน โอ้ยังไม่ได้นะอีกทีนึงอีกทีนึงแต่ใกล้เต็มละ ใกล้จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเจ้า LYSTROSAURUS นะครับ คานต้วมเตี้ยมเลยเลเวลค่อนข้างสูงนะตัวนี้ อ่ะหิวเร็วๆจะได้ป้อนอีกหนึ่งคำแล้วก็จะเป็นของเรา ข้างหน้าก็ยังมีอีกตัวนะแต่ไปดูมาแล้วเลเวลน้อยนะครับเอาตัวนี้แหละเลเวลสูง เลเวลยี่สิบเก้านะถ้าจับเสร็จเลเวลคงจะเด้งมากกว่านี้นะครับ อ่ะหิวแล้วนะครับจับเรียบร้อยโอเค มันมาเป็นของเราแล้ว เดี๋ยวเป่า หยุดก่อน โอเค แล้วก็ให้มัน ไม่โจมตีนะไม่ดุร้าย โอเคเดี๋ยวเราพาเจ้าตัวนี้ พากลับเข้าบ้านนะตัวนี้ไม่สามารถที่จะเอาอุ้มได้นะครับ โอเคมันเดินตามเราละ เดี๋ยวให้มันเดินแบบใกล้ๆหน่อย โอเค จะได้เดิน มาแบบติดๆเดินมา ตามมาไหม เอาตามมาอยู่นะคานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาอยู่เหมือนกัน โอเคเคลื่อนที่ค่อนข้างจะช้า ไป ไปต่อกลับบ้านเราดีกว่า บ้านเราอยู่ไม่ไกลนะครับนี่ ผ่านมาอีกโค้งหนึ่งก็จะถึงแล้ว มามาติดหินไหมเนี่ย โอเคไม่ติดนะเอาเราหิวน้ำด้วย แต่ยังพอได้อยู่ นี่เจ้าโดโดที่จับมาตัวแรก มาอยู่คู่เคียงข้างกันเลย โอเค เป่าหยุดเรียบร้อยนะครับสำหรับการจับเจ้า LYSTROSAURUS เนาะ ก็จับง่ายๆนะครับจับแบบ passive ด้วยป้อนอาหารอย่างเดียวนะไม่ต้องยิงมันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจด้วยนะครับไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ